พทย์อวยก็ได้ เสียชีวิตไปแล้ว หม่อมราชวงศ์เสริมศรีเกษมศรีเป็นน้องสาวของศาสตราจารย์แพทย์หญิงส่งศรีเกียรติสิงห์ ภริยาของศาสตราจารย์นายแพทย์อวยเกียรติสิงห์ซึ่งหม่อมราชวงศ์เสริมศรีเกษมศรีศึกษาสำเร็จธรรมศาสตร์บัณฑิตในรุ่นแรก เป็นผู้นำคนหนึ่งในวงการสตรีมีความรู้กว้างขวางหลายด้านโดยเฉพาะมีความเชี่ยวชาญเรื่องเยาวชนและการศึกษาพิเศษ สำหรับคนตาบอดและหูหนวก เคยเป็นนักพูดวิทยุนักปาฐกถาและนักวิชาการที่มีผู้นิยมนับถือมาก เคยดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญหลายตำแหน่งทั้งในราชการและสังคม รวมทั้งเคยเป็นประธานสภาสตรีแห่งชาติด้วยภายหลังได้อุทิศตัวให้แก่พระพุทธศาสนาโดยเฉพาะ ท่านถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2525 โดยความสงบณบ้านเลขที่ 16 ซอยราชครูถนนพหลโยธินกรุงเทพ เวลาประมาณ 21.00 น.ข้าพเจ้าได้ขออนุญาตต่อท่านศาสตราจารย์นายแพทย์อวยเกียรติสิงห์ เพื่อเผยแพร่เรื่องดังที่จะกล่าวนี้แก่ผู้ศรัทธาในธรรมทั้งหลาย และได้รับความกรุณาอนุญาตแล้วจึงขอขอบพระคุณท่าน ณ <coughs> โอกาสนี้เป็นอย่างสูง และขอให้กุศลผลบุญของหม่อมราชวงศ์เสริมศรีเกษมศรี ที่ได้บำเพ็ญไว้จงเป็นพระวปัจจัยให้ท่านได้ไปสู่สวรรค์ชั้นดุสิตสมความปรารถนาของท่านด้วยเทอญ ในครั้งที่กระทรวงมหาดไทยเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอรวมทั้งพัฒนากรและพัฒนานิเทศในภาคอีสาน ที่จังหวัดอุดรธานีนั้น หม่อมราชวงศ์เสริมศรีเกษมศรีซึ่งขณะนั้นเป็นเลขานุการสอ.และอาจารย์ประจำคู่งานของผู้เชี่ยวชาญที่องค์การชำนาญพิเศษ แห่งสหประชาชาติ ส่งมาทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกงานให้แก่นักศึกษาได้รับเชิญให้ไปร่วมประชุมด้วย ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์อวยเกียรติสิงห์ ได้เล่าถึงเรื่องนี้ในตอนหนึ่งว่า ในค่ำวันที่ปิดประชุมภาคคราวนั้นของทางจังหวัดอุดรธานี ได้จัดเลี้ยงผู้เข้าประชุมทั้งหมดเสริมศรีได้รับเชิญให้นั่งโต๊ะซึ่งมีนายอำเภอต่างๆทั้งโต๊ะ ท่านเหล่านั้นเชื่อว่าในปัจจุบันนี้ท่านยอมเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดหรือตำแหน่งสูง ตำแหน่งสูงอื่นๆไปแล้ว เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วนายอำเภอท่านหนึ่งถามเสริมศรีว่าเคยเห็นผีไหม เมื่อได้รับคำตอบว่า <coughs> ไม่เคยเห็นนายอำเภอผู้ถามก็เล่าเรื่องท่านให้เสริมศรีกับนายอำเภอที่โต๊ะนั้นฟังดังนี้ ขอสมมตินามท่านนายอำเภอว่าคุณกอ ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นนายอำเภอในอำเภอหนึ่งทางภาคอีสาน ท่านได้ไปเที่ยวเยี่ยมเยียนหมู่บ้านต่างๆจนมาถึงหมู่บ้านหนึ่งมีหนองน้ำที่ตื้นเขิน ท่านได้ถามชาวบ้านว่าทำไมไม่ช่วยกันขุดลอกหนองน้ำนี้จะได้มีน้ำดีๆอุดมขึ้น ชาวบ้านตอบว่า พวกเราเคยช่วยกันลอกหนองนี้แต่พอตกกลางคืน ผู้ที่ลงขุดหนองตอนกลางวัน <coughs> ร้องเอะอะเช้าขึ้นมาปรากฏว่าผู้นั้นอาเจียนเป็นโลหิต หลุดของโลหิตตาย นายอำเภอผู้นั้นก็เดินไปทั่วหมู่บ้านแวะสนทนากับผู้เฒ่าผู้แก่ ได้พบชายชราคนหนึ่งอายุเกือบ90 ปี เมื่อสนทนาด้วยก็รู้สึกว่าผู้เฒ่ายังไม่หลง นายอำเภอก็ลากลับไป อีก 4-5 วันต่อมานายอำเภอ กอก็มายังหมู่บ้านที่มีหนองน้ำตื้นเขินนี้อีก ได้ไปสนทนากับผู้เฒ่าคนนั้นและได้ชักชวนชาวบ้านผู้ชายที่ยังกำลังแข็งแรง ให้ช่วยกันขุดลอกหนองน้ำนั้นอีกชาวบ้านก็เรียนตามตรงว่า <coughs> กลัวจะตายอย่าง3 คนที่กระอักเลือดตายมาแล้ว มีคนหนุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเรียนท่านว่า <coughs> ถ้านายอำเภอยอมสัญญาว่าจะมาร่วมขุดลอกหนองน้ำด้วยก็จะยอมช่วยขุด ในระหว่างนั้นชายชราอายุเกือบ90ผู้นั้น ก็เข้ามาร่วมกลุ่มด้วยและให้ความเห็นแนะนำ นายอำเภอให้ตั้งพิธีบวงสรวงผีปู่ตาและเจ้าที่เจ้าทาง ทำบุญเลี้ยงพระจะช่วยไม่ให้มีคนตายละคราวนี้ คนหนุ่มๆในหมู่บ้านนั้น และนายอำเภอก็เห็นด้วย จึงนัดวัน <coughs> ทำพิธีเลี้ยงพระตั้งศาลเพียงตาสังเวย ผีปู่ตาและเจ้าที่เจ้าทาง ส่วนนายอำเภอก็ได้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ <coughs> พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวในรัชกาลปัจจุบัน มาประดิษฐานในประรำพิธีด้วย ครั้นถึงวันนัดชาวบ้านก็ช่วยกันเลี้ยงพระและพิธีบวงสรวงเต็มที่ นายอำเภอก็มีสุนทรพจน์ปลุกใจประชาชนให้นึกถึงการเสียสละแรงงานของตน เพื่อคุณประโยชน์ส่วนรวมของหมู่บ้านและนึกว่าน้อมเกล้าถวายแด่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ครั้นพิธีดังกล่าวเสร็จไปแล้วถึงตอนจะระดมกำลังกันลงขุดดินในหนองน้ำนั้น ชาวบ้านทั้งหลายก็ยังไม่มีใครเตรียมตัวลงขุด นายอำเภอไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาเตรียมจะลงขุดหนอง ชาวบ้านก็เชียร์ให้นายอำเภอลงมือขุดดินในหนองก่อนเป็นปฐมฤกษ์ แต่เมื่อนายอำเภอขุดดินแล้วคนอื่นก็ยังไม่เตรียมตัวลงไปช่วย นายอำเภอจึงมุมานะขุดไปตามกำลังของตน ในช่วงระยะเวลาหนึ่งและตกลงกับเจ้าของบ้านขอค้างที่บ้านกำนันตำบลนั่นเองเพื่อว่าพรุ่งนี้จะได้ช่วยลงมือขุดหนองอีก คืนวันนั้นนายอำเภอขอกางมุ้งนอนที่นอกชานหน้าบ้านของกำนัน ซึ่งเป็นเรือนแบบโบราณ มีชานหน้าหอนั่งหอนอนกว้างยาวที่รั้วรอบชานนั้นมีประตูและบันไดที่ขึ้นมาตรงกลางของรั้วด้านหน้าของเรือน ก่อนนอนก็สวดมนต์ตอนหัวค่ำและหลับได้เร็วเพราะเหนื่อยมาแต่กลางวัน คืนนั้นบังเอิญพระจันทร์ส่องกระจ่างตกดึกมีเสียงประตูบันไดเรือนเปิด จึงพลิกตัวหันไปดูก็เห็นชายแก่คนหนึ่ง โผล่ขึ้นมาจากบันไดพอยืนเต็มตัวบนชานเรือนแล้วก็กลายเป็นตุ่มใบใหญ่กลิ้งเข้ามาที่มุ้ง นายอำเภอรับว่าท่านกลัวอย่างสุดขีดและจะนึกถึงพระพุทธรูปที่ท่านนำมาด้วย มือท่านก็กุมพระเครื่องในสายสร้อยพร้อมกับสวดขอความพิทักษ์รักษาส่วนหัวใจนั้นเต้นระทึก ในตาก็ดูตุ่มที่กำลังกลิ้งเข้ามา แต่พอมาถึงข้างมุ้งตุ่มก็กลิ้งกลับไปแล้วก็กลิ้งเข้ามาใหม่เป็นครั้งที่สองและครั้งที่สาม ทุกครั้งถึงแค่ชายมุ้งเท่านั้นทำอย่างนี้ครบ3 ครั้งแล้วก็หายไป เช้าวันรุ่งขึ้นมีชาวบ้านทั้งหนุ่มสาวเฒ่าแก่ชายหญิงมารอพบนายอำเภอที่หน้าเรือนท่านกำนันเต็มไปหมด นายอำเภอตื่นขึ้นก็แต่งตัวทำงานออกมาต้อนรับชาวบ้านทั้งหมู่บ้านนั้น เมื่อชาวบ้านเห็นนายอำเภอไม่ตายแล้วจึงลงมือช่วยขุดลอกหนองน้ำจนสำเร็จโดยไม่มีใครตายอีกเลย หม่อมราชวงศ์เสริมศรีเกษมศรี เมื่อยังมีชีวิตอยู่ได้เล่าให้ศาสตราจารย์นายแพทย์โอเกตสิงห์ในตอนท้ายว่า นายอำเภอ บอกว่าเพิ่งจะเชื่อว่าผีมีจริงในคืนนั้นเอง และหม่อมราชวงศ์เสริมศรีได้ขอตรวจอานุภาพพุทธรูปองค์นั้นของนายอำเภอ แล้วปรากฏว่าพระของท่าน มีกระแสไฟฟ้าแรงมาก มิใช่ขึ้นที่มือจับเท่านั้นแต่ ยังขึ้นไปถึงส่วนอื่นเช่นที่หน้าผากและสันหลังด้วย จึงทำให้เชื่อมั่นในพุทธานุภาพอย่างยิ่งครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องสั้นๆนะครับ ก็ ต่อไปอีกเรื่องหนึ่งเรื่องตายไม่ได้คุณปุ๊บุญกุศลช่วย <coughs> เป็นคนเขียนมานะครับก็มีสักหน้าสองหน้านะครับสั้นๆเหมือนกันครับ เมื่อ 6-7 ปีที่ผ่านมาวิถีชีวิตของดิฉันลำบากทุกข์ระทมขมขื่นมากมีแต่ความทุกข์ ความลำบากทั้งกายและใจมีแต่สิ่งที่ต้องพบกับความผิดหวังตลอดมา ความทุกข์ใจทำให้ดิฉันต้อง <coughs> หันหน้าเข้าหาวัดฟังเทศน์ บางครั้งก็นั่งสมาธิเพื่อให้จิตสงบลงบ้างซึ่งก็ได้ผลอย่างคาดไม่ถึงเลยค่ะ และเมื่อเริ่มรู้รสของพระธรรมแล้ว <coughs> จิตใจของดิฉันก็ยึดมั่นแต่ธรรมะตลอดมา บางครั้งก็งดเนื้อสัตว์เป็นเดือนๆถือศีลบางข้อ คือไม่ลักขโมยของคนอื่น ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เสพของเสพติดทุกชนิด แต่ก็เหมือนกรรมแต่ชาติปางก่อนที่ทำไว้ ดิฉันเจอมรสุมชีวิตที่แก้ไม่ตกจึงตัดสินใจง่ายๆด้วยการทำลายชีวิตตนเองให้มันดับสูญไปเสีย วันนั้นยังจำได้ดีดิฉันอาบน้ำแต่งตัวชำระร่างกายจนสะอาดแล้วก็มานั่งจุดธูปบูชาพระแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย ดิฉันตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าตัวลูกดับสูญไปแล้วเกิดชาติหน้าขอให้บุญกุศลที่ตัวลูกได้สร้างได้กระทำในชาตินี้ และบุญบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ช่วยนำดวงวิญญาณของลูกสู่ในที่สงบด้วยเถิด พออธิษฐานจบดิฉันก็ทานยานอนหลับ25 เม็ดรวดเดียวหมดแล้วก็เอนตัวลงนอนหลับตา ในใจนึกถึงแต่พระอรหัง นึกอยู่อย่างนี้นานเท่าไหร่ตัวดิฉันไม่ทราบได้จะว่าหลับก็บอกไม่ถูกจะว่าตื่นก็เป็นไปไม่ได้ ดิฉันรู้สึกตัวว่าตัวเองได้เดินไปไหนก็ไม่รู้ตามทางมีแต่หมอกต้นไม้มีภูเขาเต็มไปหมด จำได้ว่าต้องเดินไปเรื่อยๆไม่รู้สึกเหนื่อยหรือหิวเลย สักพักได้เห็นอะไรขาวๆยืนอยู่ข้างหน้าดิฉันเดินไปดูใกล้ๆจึงได้รู้ว่าเป็น แม่ชีผู้ทรงศีล ดิฉันเดินร้องไห้เข้าไปกราบเท้าท่าน จิตใจตอนนั้นรู้สึกดีใจอย่างไรบอกไม่ถูก แม่ชีทรงศีลถามดิฉันว่า <coughs> มาทำไมลูกกลับไปเถอะ จำได้ว่าดิฉันตอบท่านไปว่าขอให้ตัวดิฉันอยู่รับใช้แม่ชีด้วยเถอะ ตัวหนูไม่อยากกลับอยู่กับคนพวกนั้นเลยท่านกลับตอบว่าไม่ได้หรอกลูกยังไม่ถึงเวลา ดิฉันได้พยายามอ้อนวอนแม่ชีอยู่นานแต่ท่านไม่ยอมท่าเดียว ท่านยังได้สอนว่าทีหลังอย่าทำอย่างนี้อีกมันเป็นบาปเป็นกรรม และท่านได้บอกว่าเมื่อชาติปางก่อนดิฉันได้ทำบาปกรรมไว้มาก มาเกิดชาตินี้ ถึงมีแต่ทุกข์กายทุกข์ใจ ท่านบอกแต่เพียงว่า ท่านบอกว่าดีแต่ว่าชาตินี้ตัวดิฉันสร้างบุญกุศลทำความดีไว้มาก ท่านให้ดิฉันอดทนต่อไปเถิด ตัวดิฉันจะได้หมดบาปหมดกรรมที่ทำไว้แต่ชาติปางก่อน ท่านพูดจบก็ไล่ให้กลับดิฉันได้ขอร้องท่านว่า อย่าให้ดิฉันกลับเลยพูดแล้วก็ร้องไห้ก้มกราบท่าน แล้วแม่ชีท่านกลับพูดว่าเอาอย่างนี้ตอนนี้ลูกกลับไปก่อนเมื่อถึงเวลาแม่จะมารับตัวลูกเองกลับไปเสียก่อนเถิดพูดจบท่านก็เดินมาส่งดิฉันแล้วก็ท่านก็บอกว่าถึงแล้วแม่ไปละ ดิฉันหันมาจะไหว้ท่านก็เห็นตัวท่านหายวับไปกับตาตอนนั้นตัวดิฉันงงอยู่นาน <coughs> มารู้สึกตัวว่ามีคนมาจับตัวเขย่าแรงๆดิฉันมองดูเป็นใคร ที่ไหนได้ กลับเป็นหมอที่กำลังจับตัวดิฉันอยู่และหมอก็เรียกชื่อดิฉัน ดิฉันเริ่มรู้สึกตัวจึงถามคุณหมอว่า ตัวดิฉันอยู่ที่ไหน หมอบอกว่าที่นี่เป็นโรงพยาบาลศิริราช สิ่งที่ดิฉันประสบมาทำให้ดิฉันเชื่อแน่ว่า กรรมดีกรรมชั่วนั้นมีจริง ตัวดิฉันคง ยังไม่หมดเวรหมดกรรมจึงทำให้ไม่ตายสมความตั้งใจ จากนั้นดิฉันก็ จากนั้นมาดิฉันก็จดจำคำสอนของแม่ชีผู้ทรงศีลเสมอว่า ให้ทำ ต่อไปเถิดความดี ร่างกายระดับศูนย์ได้แต่ความดีไม่มีวันดับศูนย์ <coughs> ก็ต่อไปอีกเรื่องนะครับ ต่อไปเรื่องอะไรนรกสวรรค์มีจริงหรือถ่ายทอดโดยคุณไทยดำ คุณไทยดำนี่ก็ได้เสียชีวิตแล้วนะครับ เรื่องราวนี้มันเขียนมานานแล้วนะครับเพราะนั้นนักเขียนของเราซึ่งอายุมากๆก็ได้เสียชีวิตไปหลายท่านแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เอาเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟัง ให้เป็นบทเรียนให้เป็นอุทาหรณ์ว่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ มันเกิดขึ้นจริงนะฮะ <coughs> อ้าวที่นำเอาเรื่องนรกสวรรค์เรื่องผีสางเทวดามาเขียน ก็เพราะว่าถูกถามอยู่เสมอ และบางคนก็หาว่าเป็นเรื่องเหลวไหล ถ้ามีจริงต้องเอามาแสดงให้ดูได้ เรื่องตายแล้วเกิด และเกิดและตายก็เช่นกันจะเอาอะไรมาเกิด <coughs> พอตายเน่าก็ต้องเอาเผาหรือฝังหมด การถามเรื่องนี้จะตอบด้วยวาจาสั้นๆไม่ได้เพราะไม่ทันอธิบายจบ ก็คล้ายกันแซบไปแล้วดีไม่ดีปากคงได้เลือดกันบ้าง ฟังดูเป็นปัญหาโลกแตกแต่มันเป็นความจริงไม่ว่าจะพิสูจน์ได้หรือไม่มันก็เป็นอยู่อย่างนั้น คนที่ยังไม่มีประสบการณ์ด้วยตนเองและเห็นศาสนาเป็นเรื่องเหลวไหล ผีสางเทวดาไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีตายแล้วก็แล้วกันไม่เกิดอีกไม่เชื่อก็สุดแต่เขา ที่เอามาเขียนก็เพื่อคนที่เชื่อแต่ยังสงสัยอยู่จะได้ทำความเข้าใจได้ถูกต้อง และเลิกสงสัยเสียทีขืนเก็บความสงสัยเอาไว้ ก็จะไม่เห็นทางพ้นทุกข์ไปยึดติดอยู่กับความสงสัยนั้น การปฏิบัติธรรมจะไปไม่ถึงไหน อย่างไรก็ตามการอ่านเรื่องผีสางเทวดานรกสวรรค์ก็อยากให้ท่านผู้อ่านทำใจ อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ในคลิมนนสูตรว่า ให้ทำใจเหมือนแผ่นดิน คือรับได้ทั้งดีและชั่ว รับได้ทั้งที่พอใจและไม่พอใจ รับได้ทั้งเชื่อและไม่เชื่อ หมายถึงรับไว้ก่อนแล้วจึงทำความรู้ให้เกิดขึ้นเมื่อรู้แล้วก็ให้พิจารณา เมื่อพิจารณาตามความเป็นจริงแล้วจึงเกิดปัญญา ผู้มีปัญญาไตร่ตรองรอบคอบแล้ว จึงจะละความยึดถือเสียได้ว่าสิ่งนั้นจะจริงหรือไม่จริงก็ตามก็สักแต่เป็นเช่นนั้นไม่ใช่ตัวตนเราเขาเป็นธรรมชาติที่จะต้องเกิดต้องเป็น ถ้าเป็นธรรมชาติที่จะนำให้ประพฤติดีเป็นบุญกุศลก็ควรจะทำให้มากถ้าเป็นธรรมชาติ ที่จะนำไปสู่การประพฤติชั่วเป็นอกุศลกรรมก็ควรละเสียและปล่อยวางว่างเปล่าเสียให้ได้ก็จะเป็นประโยชน์แก่การดำรงชีวิตอยู่ในที่สุดในสิ่งที่ถูกต้องและเป็นธรรม เรื่องนรกสวรรค์ผีสางเทวดามีจริงหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความเชื่อของมนุษย์เป็นเบื้องแรก มนุษย์ไม่ว่าในสมัยไหนหรือแม้แต่สมัยนี้ คนส่วนมากก็ยังเชื่อเรื่องผีสางเทวดากันอยู่ทั่วไป และที่เขาเชื่อ <coughs> ก็เพราะได้ประสบการณ์เกี่ยวเรื่องนี้อยู่เสมอ เราจะว่าเขาหลงงมงายมันก็มีปรากฏเหตุการณ์ให้เห็นให้รู้กันตลอดมา <coughs> ที่คน